โอ้ยทางแหลนเนี่ยพี่น้อง นะยังงามเลย เฮ้ยกลับหาย กลับหายครับผม อุ้ยโดนตัวก้านคอฝรั่งเต็มๆครับแบบนี้ มันจะไปไหนรอดจ๊ะ กรู เงา สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับคลิป ดักหนู เจอหูยางงามครับนี่ โอ้ทางแหลนเนี่ยพี่น้อง นะยางงามเลย หูหนึ่งอยู่ทั้งหุ่น ว่ามีห้อยเหรียญ มีคล้องเขาเกี่ยวเข่าไหมครับ เรียกว่าสิลอง เอาขี้ไต้ดักมั้ง เป็นจังได ดักปากหูนี่แหละ หนูก็เริ่ม มีหมองดักหลายแล้วล่ะพี่น้องมาเนี่ย เพิ่นก็ ทยอยเกี่ยวเข่ากันแล้ว ขี้ไต้ครับผม เกี่ยวเข่าออกมันสิเข่าอยู่ได้ผมมาว่าหันนี่ มันบ่เข่าย้อน มันมีเข่าอยู่ได้ให้หน้าหลาย วางไว้หมองมันแลนเลย ครับผม บ่วงกันหาหมองใส่บ่วงเลย ฉีดดาวนี่ใส่จักหน่อย หลังแรก นี่อีกคู่หนึ่งห้อยหมายองครับพี่น้อง วางสิแลนอยู่ฟังทางพุ่นละ ห้อยหมาขุดก้อนเหรอเราก็มันก็มาขุดต่ออีก ห้อยขุดไม้อยู่เด้ ห้อยขุดไปไม้เลย เดี๋ยวจะใส่ไว้ข้างๆนี่ โอ้ยอยากมีปูเด้ ปูเผาก็ดี เผาทาพี่น้อง งากกำเข่าน้ำน้ำช่วงนี้ เข่ากระตากอยู่นะผมครับบ่ทันได้เก็บอยู่ ช่วงหนึ่งกับบ่ทันได้เกี่ยว ก็เลยบ่เต็มที่ปานใดครับดักหนู บ่ทันได้หาแบบอีหลี ช่วงนี้ก็ มีหมายก็ดักไปก่อน ถ้าแล้วเข้าแล้วน้ำนี่ตั้งใจดักอีหลีนี่มันสิ คักอยู่เด้พี่น้อง มันสิม่วนอยู่เด้ หาเหยื่อดีๆมาดัก หาเหยื่อปูมาดักเขาทาเลยล่ะ พี่นี่รู้สึกว่าสิดักหนูไว้ครับเร็ว นี่พี่น้องอยากเมืองหลาย ผมเลยดักอีเมืองมันก็บ่ค่อยได้ ปกติมันก็ต้องแล้วเขาแล้วน้ำเหมือนแหละครับ ดักหนู มันค่อยสิ ถือดีครับ ไปพี่น้อง ไปขามไปใส่ฟังผุ่นน้ำ ย่างหาอีกก่อน ย่างจนเมื่อย นั่นมีไม้เก่าอยู่หันเขาใส่ไว้ แล้วก็ไม้มาหันอีกสามหลังกับบ่วง ใส่ไว้ครับผมพี่น้อง พอแล้วใส่แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันมื้อเช้า ค่ำแล้วไปครับผม เจอกันมื้อเช้าครับ เจ็ดแปดหลังอยู่กลับห้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับเช้าๆครับผม หกโมงเช้า หกโมงกว่าแล้วล่ะ พยายามแงบอยู่ ตัวสิได้มา หมายนี่มัน อยู่คนละหม่อง ใส่กับดักไว้สามหลังครับมุมนี่แล้วก็มุมนั่นที่เขาใส่แซ่ไว้ เดี๋ยวไปเมืองกันครับ บ่วงกับมี ถอดออกดอก ไก่โพดมาลำบาก บวกพาน มีห้อยพาน โอ้บ่วงกับกลับกับพวกเขาดอก กับดักเขา ไม่โดน อึ๊บ เฮ้ยกลับหาย กลับหายครับผม อุ้ยโดนตัวก้านคอฝรั่งเต็มๆครับแบบนี้ มันจะไปไหนรอดจ๊ะ กุ๊เงา เงา ขี้ใต้ก็โดนนะจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ บ้าไปแล้วผู้ชายคนนี้ บ้าเลยตัวกลับเสียตีลังกาชวนบ่พี่น้องครับ <laughs> ตัวสวยๆ ตัวสวยๆจ้ะ ไหน เกี่ยวเข่าออกแล้วมันก็เริ่มเข่าครับขี้ไต้ พี่น้อง สวยหนึ่งแต้ม หลังนี้บ่เอาครับ เต็มเต็มก้านคอฝรั่งแบบนี้ เรียบร้อย ที่ไปรอดอยู่บ่ เดี๋ยวเจอแบบนี้อ่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า กรู แต้มเดียวกับกูได้เจ้าพี่น้อง ส่วนสิดักถือก็ แจ๋ว เบิดแล้ว เดี๋ยวไปอีกไม้หนึ่งครับ เต็มเต็มเลย หนูกำลังที่ ออกจากแม่ <laughs> ตัวเท้าเติบเลยพี่น้องนี่ ไปครับผมหมายต่อไป ซื้อผล หมายนี้เป็นกับหัวต้าเกี่ยวเข่าออกเคลื่อนครับ มายามเอาซื้อแล้วพี่น้อง บริกลัวครับใส่แซ่ไว้ เพราะว่าบ่ทันได้ได้โตเลยหมายนี่ พุ่น ครับดัก สี่หาหลัง บ่วงเป็นแถว ใส่เหยื่อห้ำกับขี้ไต่ไว้ โอ้ มันออกซ้ำตัวนี้ เอ้บ่เหรียญ บ่พี่น้องบ่วง หลังหนึ่ง บ่วงว่าถือเลย มีห้อยรถเกี่ยวตัด ไม่โดน พูดนะมันขวยหนูพี่น้อง ห้อยมันเลียนออกเลียนเข่า พูดนะ หนูใหญ่พร้อมที่อยู่นี่ ถือครับ มาแรงเดี๋ยวมาเอาเหยื่อมาใส่ไหม เอากระปูมาใส่มั้งมีกระปูอยู่ โอ้พี่พี่น้องห้อยมันแลน ห้อยมันแลนออกมาพี่ ใส่ไปไหมครับผม นี่บ่กลับ นะหาเหยื่อกับปูมาใส่ ว่ามันแลนอยู่คุณนะ หูมันนะ ติดตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง นี่ปอกมันแลนอยู่ฟังพี่ครับไม่อย่างงาม ใส่ไว้ใส่ไว้ มันแลนอยู่พี่ มันแรงมาเห็ดไหม เพิ่นนะ เพิ่นกำลังสิเป็นบักแผงอ่ะพี่น้องเห็นเนาะ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลกับครีมนวดโดบ โดนเต็มๆก้านคอฝรั่งแบบนี้ ขนาดยอดมวยไทยก็ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง ถ้าดีโดนแบบนี้ ก้านคอฝรั่งเต็มๆ <laughs> มันจะรอดจากเงื้อมือดำคูลูคิรีคนนี้ไปได้ยังไงเนาะ <coughs> เท่านี้กับหนูลายด้วยพี่น้อง ล่อมันเจียวเข่าออกเลย หนูมักสิอยู่พ้น กับข้างพุ่น อ่ะหมองดักหนูก็เริ่มหลายแล้ว หนูก็เริ่มเข้ากับดักแล้วพี่น้อง ที่ว่าแจ๋ว เอาขอบคุณหลายๆครับผม พ่อได้ขวได้อ้อม อาจจะบ่ใหญ่ปานไหน แต่ก็ได้ตัวอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผมแจ๋ว